สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมจะพามารับดูรับชมกับพระไม่มีชื่อแต่มีราคานะครับ จะมีอะไรบ้างไปรับดูรับชมกันครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อด้วนวัดกลางคลองสี่ ออกในปี 2476 เป็นพระยุคเก่าแก่ของจังหวัดปทุมธานี เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าไม่มีชื่อ ด้านหลังเป็นรูปเสมา เป็นเหรียญที่หายากมากๆครับ ถ้าในสภาพที่สวยๆแชมป์ๆหลักแสนบาทครับ เหรียญหล่อก้นแมงสาบหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสม ด้านหลังมีทั้งมีจานและไม่มีจาน ออกในปี 2480 สภาพที่สวยๆแชมป์ๆหลักแสนบาทครับ พระกุวัดคลองขอมจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพระกุที่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสก จัดสร้างในปี 2456 ถึง 2460 แล้วจึงนำไปบรรจุกุ จัดสร้างด้วยกันหลายเนื้อ แต่ในสภาพที่สวยองค์หนึ่งไม่แพงมากครับ หลักพันบาทครับ ถ้าในทางพุทธคุณต้องบอกว่าเป็นพระดีที่ราคาไม่แพงครับ เหรียญนามปีรุ่นแรกองค์พ่อจตุคามรามเทพ ออกในปี 2532 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นเหรียญเสริมดวงเสริมบารมี ถ้าท่านใดบูชาหรือศรัทธาในองค์พ่อเชื่อกันว่าจะเกิดความร่ำรวยและความสำเร็จ หล่อฉีดสี่เหลี่ยมหลวงพ่อซิมวัดถ้ำผาป่อง เป็นเหรียญหล่อที่หายากพบเจอน้อยครับ ไม่มีชื่อ เป็นเหรียญรุ่นเมตตาออกในปี 2517 ราคาไม่คงที่ครับ แต่แพงครับ พระปิดตามหาอุดหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา เป็นพระปิดตาเนื้อแร่ ด้านหน้ามียันด้านหลังมียันไม่มีชื่อ เป็นพระพิมพ์ที่พบเจอยากมากครับ น้อยคนที่จะรู้จัก ในสภาพที่แท้ๆสวยๆองค์หนึ่งก็หลักหมื่นบาทครับ พระปิดตาหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ องค์ในภาพเป็นพิมพ์จัมโบ้ครับ มีด้วยกันหลายพิมพ์ และก็มีด้วยกันหลายเนื้อหลายโซนครับ องค์หนึ่งในสภาพที่สวยๆก็ไม่แพงมากครับ หลักพันต้นๆ ถึงหลักพันกลางๆ พระพุทธสิหิงค์แห่งเมืองนครศรีธรรมราช องค์นี้เป็นเนื้อขาวเป็นพระรุ่นแรกออกในพิธีเดียวกับจตุคาม 2530 เห็นพระเนื้อใหม่ๆแบบนี้องค์หนึ่งแพงมากนะครับ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชวัดทองนพคุณ เป็นเหรียญหล่อที่ออกในปี 2463 พิธีมหามงคลปลุกเสกใหญ่ พระเกจิคณาจารย์ในสมัยเก่าแก่ยุคนั้นมากันเพียบครับ เป็นพระดีที่น่าใช้ในสภาพที่สวยๆ ราคาหลายๆหมื่นบาทครับ ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด เป็นเหรียญท้าวเวสขนาดเล็ก หลังยันไม่มีชื่อ ถ้าในสภาพที่สวยๆ ตอนแรงๆ ราคาองค์หนึ่ง 2-3 หมื่นบาทเลยครับ โอเคครับ EP นี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า ถ้าผมและแอดมินนำภาพพระใครมาลงโดยไม่ได้รับขออนุญาต ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ